بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับวันนี้มาพบกับรายการอัลหะดีษนะครับกับโรงเรียน ทางไกลนะครับโรงเรียนศรัทธาชนอีกครั้งนะครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้เราอยู่ในหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับเป็นหะดีษบทที่หก ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หัวข้อเรื่องในวันนี้นะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในบทเรียนของเรานะครับหะดีษบทที่หกบอกว่าห้ามการซักถามที่มากจนเกินไปและการเคร่งครัดจนเกินเหตุนะครับอาจจะคร่ำเคร่งจนเกินไปนะครับในเรื่องราวของศาสนานะครับในภาษาอาหรับนะครับก็บอกกับพี่น้องเช่นเดียวเอ่อบอกไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าอันนะฮยูอันกัสรติสุอาลิวัตชัดดุดีอันนะฮยูแปลว่าสิ่งที่ต้องห้ามนะครับห้ามนะครับจากการอันกัสรติสุอาลีจากการ ซักถามที่มากจนเกินไปและการคร่ำเคร่งหรือว่าการเคร่งครัดจนเกินขอบเขตของศาสนานะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องน่าสนใจที่เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามเนี่ยจำเป็นต้องเข้าใจนะครับในเรื่องราวของอิสลามเพื่อให้เรานั้นได้อยู่ในขอบเขตและอยู่ในความพอดีนะครับและอยู่ในสิ่งที่เหล่าบรรดาฮุกามะบรรดาคนที่เป็นปราชญ์ทั้งหลายเขาได้บอกว่าคอยรุนอุมูรเอาสตุฮะนั่นก็คืองานที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับนั่นก็คืองานที่อยู่สายกลางก็คือไม่ เอ่อเขาเรียกว่าคืออยู่บนสายกลางบนซุนนะห์ของท่านนบีเรื่องใดที่ท่านนบีนั้นได้เปิดกว้างเราก็เปิดกว้างเรื่องใดที่ท่านนบีนั้นเคร่งครัดเราก็เคร่งครัดตามแบบฉบับของท่านนบีนี่คือสายกลางของเรานะครับเพราะฉะนั้นหะดีษวันนี้เป็นเรื่องที่น่ารู้ครับที่เราจำเป็นจะต้องพยายามทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องราวของอิสลามในเรื่องของศาสนานะครับผมจะอ่านเป็นภาษาอาหรับก่อนนะครับพี่น้องดูในบทเรียนนะครับเป็น บทเรียนที่หกนะครับหะดีษบทที่หกของเรานะครับ อันอบีฮุไรเราะตะ อับดุลเราะห์มานอิบนุซัครินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอล ซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล มานะฮัยตุกุมอันฮุฟัจตะนิบูฮุวะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตะตุม ฟะอินนะมาอะฮละกัลลซีมันมันกานะกับละกุม กัสเราะตุมะซาอิลิฮิมวัคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิม รอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิมุน อีกครั้งนะครับพี่น้องครับ อันอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันอบีฮุไรเราะตะอับดุลเราะห์มานอิบนุซัครินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ ซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมานะฮัยตุกุมอันฮุฟัจตะนิบูฮุวะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตะตุม ฟะอินนะมาอะฮละกะอะฮละกัลลซีมันกานะกับละกุมกัสเราะตุมะซาอิลิฮิมวัคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิม อีกสักครั้งนะครับเพื่อเป็นการ ให้ครบสามครั้งเพราะว่าจำนวนขี้เนี่ยน่าจะเป็นจำนวนที่มีความประเสริฐมากกว่านะครับอันอบีฮุไรเราะตะอับดุลเราะห์มานอิบนุซัครินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมานะฮัยตุกุมอันฮุฟัจตะนิบูฮุวะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตะตุมฟะอินนะมาอะฮละกัลลซีมันกานะกับละกุมในบทเรียนของเราเขียนว่ามิงนะฮะมินนะฮะ พี่น้องใส่มังกานะกับละกุมใส่สระอานะครับที่ตัวตัวมีมนะครับมังกานะกับละกุมหรือว่ามัน กับละกุมนะครับกัสเราะตุมะซาอิลิฮิมวัคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิมรอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิมุนดูความหมายนะครับ ความว่านะครับจากท่านอบูฮุไรเราะห์นั่นคือท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุซัครินนะครับเป็นบุตรของท่านซัครนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงพอพระทัยท่านด้วยเถิดได้กล่าวว่า ฉันนั้นได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า สิ่งใดที่ฉันนั้นได้ห้ามพวกท่าน ก็จงละเว้นเสีย และสิ่งใดที่ฉันนั้นได้สั่งใช้พวกท่าน พวกท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติเถิดนะครับเท่าที่ท่านนั้นมีความสามารถจะปฏิบัติได้ แท้จริงสิ่งที่ ทำให้ชนรุ่นก่อนได้พินาศไปแล้วนั่นก็คือการซักไซ้หรือการถามมากจนเกินไปและการขัดแย้งโต้เถียงกับบรรดานาบีของพวกเขาบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับอันนี้ก็คือความหมายนะครับของหะดีษบทนี้ผมอาจจะเติมไปบ้างในส่วนหนึ่งส่วนใดเพื่อให้พี่น้องนั้นได้เอ่อเข้าใจนะครับ หะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่มีความสำคัญมากๆเป็นหะดีษที่มองดูแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่หะดีษที่เหมือนกับผิวเผินหรือว่าไม่มีนัยยะอะไรที่สำคัญมีนัยยะมากมายนะครับที่เราจะพูดกันในวันนี้และหะดีษบทนี้มีความสำคัญและผมจะพูดต่อไปนะครับว่าในฐานะของหะดีษบทนี้สถานภาพที่บรรดาผู้รู้นักวิชาการนะครับเขาได้มองถึงหะดีษบทนี้เนี่ยเขามองว่าอย่างไรนะครับพี่น้องที่เคารพครับก่อนที่เราจะพูดถึงหะดีษบทนี้นะครับมารู้จัก คนที่เป็นผู้รายงานหะดีษตามวิถีทางในการเรียนของเรานะครับหนึ่งเราจะอ่านหะดีษเป็นภาษาอาหรับให้ความหมายกับพี่น้องเป็นภาษาไทยความภาษาอาหรับเนี่ยผมจะอ่านหลายครั้งหน่อยเพื่อให้พี่น้องนั้นอาจจะท่องจำจดจำเนี่ยอาจจะได้ง่ายขึ้นการเว้นจังหวะช่วงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ให้ความหมายกับพี่น้องภาษาไทยนะครับต่อจากนั้นเราก็จะพูดถึง เขาเรียกว่า บุคคลที่รายงานหะดีษนั่นก็คือซอฮาบะห์มีประวัติคร่าวๆความเป็นมาอย่างไรนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รู้จักตัวตนของซอฮาบะห์ที่ได้รายงานหะดีษนะครับและโดยเฉพาะซอฮาบะห์คนนี้ในวันนี้พระเอกของเราเนี่ยนะครับคือท่านอบีฮุรอยเราะห์ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีคุณค่าอย่างมากทีเดียวในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมารู้จักเขานะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับเสียชีวิตเมื่อไรท่องจำหะดีษได้กี่หะดีษแล้วก็ทุ่มเทในการท่องจำหะดีษอย่างไรอินชาอัลลอฮ์จะได้พูดคุยแล้วก็ร่ำเรียนกันต่อไปต่อจากนั้นก็จะพูดถึงสถานภาพหรือฐานะของหะดีษบทนั้นๆว่าฐานะหะดีษบทนั้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเพราะหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษซอฮีฮ์อยู่แล้วนะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมว่าฐานะของหะดีษบทนี้นะเป็นอย่างไรหมายถึงว่าหะดีษบทนี้นักวิชาการเขาคุยกันอย่างไรให้ความสำคัญกับหะดีษบทนี้อย่างไรเราจะได้ให้ความสำคัญกับหะดีษบทนี้ดังเช่นคำแนะนำของบรรดาผู้รู้นักวิชาการเห็นไหมครับ ต่อไปเราก็จะพูดถึง ความหมายของหะดีษบทนี้ก็อาจจะไปต่อในเทปต่อไปเพราะฉะนั้นรายการของเราก็ไม่ได้หมายความว่าจบในตอนเดียวมีรายละเอียดอื่นๆที่พี่น้องก็จะต้องทำความรู้จักต่อไปหรือจะมีรายละเอียดอื่นเข้ามานะครับในเรื่องความสำคัญสาเหตุที่ท่านนบีพูดหะดีษบทนี้เนี่ยพี่น้องก็ต้องรู้จักเหมือนกันนะครับ หะดีษบทนี้นะครับผู้รายงานของเราคืออบูฮุไรเราะห์เป็นที่รู้จักกันใน เอ่อเขาเรียกว่าฉายาของท่านท่านคืออบูฮุรอยเราะห์คือพ่อแมวนะครับคนที่ท่านนบีเป็นผู้ที่สมญานามเพราะอบูฮุรอยเราะห์เวลาเดินไปไหนเนี่ยนะครับก็จะมีลูกแมวหรือมีแมวตัวน้อยๆเนี่ยเดินตามเป็นกระพวนเลยท่านนบีเห็นภาพดังกล่าวเห็นความเมตตาของอบูฮุรอยเราะห์ก็เลยบอกว่ายาอาบาฮิรนะครับโอ้พ่อแมวเอ๋ยจนกระทั่งเป็นที่ติดปากติดคำของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์และเป็นที่รู้จักกันว่าคนนี้สมญานามที่ท่านนบีนั้นได้เรียกและมีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นคือพ่อแมวนะครับก็คืออบูอบูฮุไรเราะห์นะครับอันนี้ก็เป็นสมญานามของซอฮาบะห์ท่านนี้ที่ถือได้ว่ามีความสำคัญมากๆในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามเรามาดูกันต่อนะครับชื่อของท่านโดยชื่อตามสมโนครัวชื่อตามทะเบียนราษฎร์ของท่านเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับ มีนักวิชาการขัดแย้งกันมากมายทีเดียวนะครับกว่าเจ็ดสิบทัศนะด้วยเอ่อ ขอมาอัพนะครับสามสิบทัศนะด้วยกันแต่ว่าที่ชัดๆที่สุดเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดก็คืออับดุลเราะห์มานอิบนุซัคริน นะครับก็คืออิบนุซัครินนะครับก็คือท่านอับดุลเราะห์มานบุตรของท่านซัคหรือบางทัศนะบอกว่าชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุซัคเป็นบุตรของท่านซัครินนะครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นชาวเยเมนมาครับมาจากฮัดรอนโมดนะครับอพยพมาศรัทธากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านมาเนี่ยนะครับก็มาอยู่กับท่านนบีอุทิศตัวเองนะครับให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ท่านไม่ได้ทำกิจการอื่นเหมือนดังเช่นซอฮาบะห์คนอื่นๆหรือพี่น้องของท่านท่านมีพี่น้องพี่น้องของท่านทำการค้าพี่น้องของท่านค้าขายต่างๆนานาหรือซอฮาบะห์คนอื่นเช่นซอฮาบะห์ระดับแนวหน้าของท่านนบีท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีเหล่านี้มีอาชีพอื่นๆในการ เลี้ยงชีพของตัวเองแต่ว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์ท่านปลีกตัวเองนะครับมาสู่การรับใช้ท่านนบีและก็อยู่กับท่านนบีตลอดเวลาการอยู่กับท่านนบีตลอดเวลาไม่ได้หมายความว่าอยู่ด้วยความสบายอยู่ด้วยความเอ่อเรียกว่าอยู่ด้วยความสะดวกนั่งกระดิกเท้าไปวันๆไม่ใช่อยู่ด้วยความหิวอยู่ด้วยความกระหายอยู่ด้วยความอดทนอยู่ด้วยความซอบัตซึ่งท่านนั้นกดดันตัวเองเพื่อที่จะรับใช้ท่านนบีและท่องจำหะดีษของท่านนบีจนกระทั่งเป็นการชื่นชมและเป็นการบอกกล่าวของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าอบูฮุรอยเราะห์ได้อุทิศตัวเองให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อบูฮุรอยเราะห์อดทนบนความหิวอดทนบนความกระหายอดทนบนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความยากลำบากที่อยู่กับท่านนบีและท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็ได้ เอ่อเขาเรียกว่ามีความรู้อันมากมายแล้วก็อะไรครับท่องจำหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกนะครับที่ได้บอกกันต่อๆมาเนี่ยนะครับ จากนักบรรดานักบันทึกหะดีษบอกว่าอบูฮุรอยเราะห์ท่องจำหะดีษจากท่านนบีมากกว่า ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หะดีษด้วยกัน นี่คือความสามารถอันล้ำเลิศของท่านอบีฮุรอยเราะห์จากดูอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองครั้งหนึ่งอบูฮุรอยเราะห์ไปหาท่านนบีแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยได้ยินหะดีษต่างๆจากท่านเนี่ยฉันเนี่ยจำจำลืมลืมฉันจะทำอย่างไรดีท่านนบีก็หยิบผ้าที่เหมือนกับผ้าที่ท่านไว้พาดไหล่หรือว่าคาดเอวของท่านเนี่ยนะครับมาแล้วท่านนบีก็ขอดุอาให้กับอบูฮุรอยเราะห์ด้วยกับผ้าผืนนั้นอบูฮุรอยเราะห์ก็นำผ้าดังกล่าวที่ท่านนบีขอดุอาจากบารักัตที่ท่านนบีนั้นขอดุอาและเป็นดุอามุสตะญาบนะครับให้กับอบูฮุรอยเราะห์ทำให้ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าหลังจากที่นบีนั้นได้ขอดุอาให้กับฉันฉันไม่เคยลืมเลยแม้แต่หะดีษบทเดียวจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือบารักะห์ จากดูอาของท่านนบีและเป็นดูอามุสตาญาบที่ขอให้กับอบูฮุรอยเราะห์จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อบูฮุรอยเราะห์จะจดจำหะดีษมากมายเพราะฉะนั้นใครจะใส่ร้ายอบูฮุรอยเราะห์ว่าอบูฮุรอยเราะห์แต่งหะดีษเองอบูฮุรอยเราะห์อย่างนั้นอบูฮุรอยเราะห์อย่างนี้นั่นเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอบูฮุรอยเราะห์คือผู้ที่เรานั้นสมควรที่จะมองเห็นถึงภาพลักษณ์และก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านเพื่อให้นำไปสู่การเรียนรู้ของเราจนกระทั่งท่านนบีขอดุอามากมายนะครับให้กับอบูฮุรอยเราะห์และก็หลายบทหลายตอนที่เรานั้นได้เรียนรู้ทำความเข้าใจกันเรื่อยมาว่าอบูฮุรอยเราะห์นั้น เอ่อเรียกว่าได้อุทิศตัวเองในเรื่องราวของความรู้ท่านนบีก็ชื่นชมว่าในเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยที่ได้อยู่กับฉันเนี่ยไม่มีใครที่จะเสาะแสวงหาหรือว่าทุ่มเทหรือเอ่อพยายามไต่ถามในเรื่องของคำถามต่างๆนะครับในเรื่องราวของอิสลามสนใจกระตือรือร้นกับเรื่องของศาสนาในเรื่องของการแสวงหาวิชาความรู้มากกว่าอบูฮุรอยเราะห์อีกแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือความชัดเจนและเป็นการการันตีจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่ได้รับวะฮีโดยตรงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอบูฮุรอยเราะห์นี่นะครับได้เสียชีวิตที่เมืองมะดีนะห์ในปีที่ห้าสิบเก้าฮิจรียะห์นะครับและอายุไขของท่านก็คือเจ็ดสิบแปดปีนะครับท่านนั้นได้ถูกฝังอยู่ที่กุโบบะเกียะนะครับบุคคลที่ได้ละหมาดญะนาซะห์ให้กับท่านคือท่านวะลีดอิบนุอุตบะห์อิบนุอบีซุฟยานนะครับในขณะนั้นท่านวะลีดก็ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองมะดีนะห์ นะครับนี่คือประวัติโดยคร่าวๆของท่านอบีฮุรอยเราะห์ซึ่งมากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับกับความเป็นมาของอบูฮุรอยเราะห์เป็นเรื่องน่าสนใจเป็นเรื่องน่าเรียนรู้เป็นเรื่องที่พี่น้องนั้นจะต้องนำไปสู่การเรียนรู้ต่อไปอันนี้ผมพูดโดยสังเขปเพื่อให้พี่น้องนั้นอยากที่จะเหมือนอบูฮุรอยเราะห์มีเสี้ยวหนึ่งที่เหมือนกับท่านอบูฮุรอยเราะห์และก็ชื่นชมและก็ขอดุอาให้กับอบูฮุรอยเราะห์และเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริงให้กับศาสนาอันอิสลามนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากในเบื้องต้นนะครับกับประวัติคร่าวๆของท่านอบูฮุรอยเราะห์ชื่อของท่านคืออับดุลเราะห์มานอิบนุซัครินนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับหะดีษบทนี้นะครับเหมือนกับที่ผมบอกกับพี่น้องว่าเราจะพูดคุยว่าท่านนักวิชาการนั้นมีมุมมองอย่างไรกับหะดีษบทนี้หะดีษบทสั้นๆบทนี้เนี่ยนักวิชาการนั้นมองอย่างไรเห็นอย่างไรมีความสำคัญในศาสนาอันอิสลามอย่างไรนะครับมาดูนักวิชาการเขาคุยกันนะครับ นักวิชาการเขาบอกว่าประการแรกนะครับหะดีษบทนี้เนี่ยถือว่าเป็นจาวามิอุนกะลิมพี่น้องได้ยินคำนี้บ่อยนะครับเพราะผมจะพูดบ่อยครั้งในการเรียนรู้หะดีษของเราคำว่าจาวามิอุนกะลิมมีตัวจีมตัววาวตัวอายีนตัวมีมตัวอายีนอัลกะลิมอันกะลิมที่แปลว่าอันกะลิมะนะครับอันกะลิมก็คือมีอาลิฟลามมีกาฟมีลามมีมีมนะครับจาวามิอุนกะลิม เป็นคำพูดที่นักวิชาการเขาได้บอกว่าได้มาเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ ชัดเจนที่สุดมากที่สุดหรือเราจะบอกว่าฮิกมะห์นั่นเองก็คือสิ่งที่ถือได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้กับบุคคลที่พระองค์นั้นทรงประสงค์นะครับท่านนบีนั้นมีจาวามิอุนกะลิมเป็นคำพูดที่น้อยคำเห็นไหมครับคำพูดของท่านนบีแต่ละคำนั้นคือบารอกะห์ บารอกะห์แปลว่าสิริมงคลถ้าหากว่าใครท่องจำก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตของเขานำไปสู่การปฏิบัติก็ได้เป็นผลบุญเพิ่มเติมกับครอบกับตัวของเขาครอบครัวของเขาเห็นไหมครับนี่คือบารอกะห์จากคำพูดของท่านนบี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จาวามิอุนกะลิมคำพูดที่น้อยคำแต่กินใจความที่มาก พี่น้องเข้าใจนะครับคำพูดที่น้อยคำกินใจความที่มาก นั่นก็คือเป็นคำพูดที่พูดแค่นิดเดียวแต่ต้องขยายความอีกมากมายมหาศาลนี่คือเราเรียกว่าจาวามิอุนกะลิมนักวิชาการบอกว่าหะดีษบทนี้คือจาวามิอุนกะลิม คือคำพูดที่น้อยคำแต่กินใจความที่มากประการที่สองนะครับ หะดีษบทนี้นะครับถือได้ว่าเป็น สิ่งที่จำเป็นกับเรา ที่จะต้องปฏิบัติตามยอมรับในสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้นำมา และเพราะว่าคือสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยและออกห่างจากสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้ห้าม โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนี่คือนักวิชาการเขาบอกว่าหะดีษบทนี้เนี่ยบ่งบอกแบบนี้นะครับให้เรานั้นได้ใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยประการที่สามเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าให้เรานั้นได้เห็นนะครับว่าการที่เป็นการให้เรานั้นเชื่อฟังคำสั่งของท่านนบีเท่าที่เรานั้นสามารถที่จะปฏิบัติได้ และให้เรามองดูถึงอุมมะห์ประชาชาติก่อนๆนู้นที่เขานั้นได้หายนะได้พินาศอันเนื่องมาจากว่าเขานั้นฝ่าฝืนเขานั้นถามในเรื่องไร้สาระในเรื่องไม่เป็นเรื่องคำถามของเขาเนี่ยไม่เกิดประโยชน์นะครับก็เลยทำให้เขานั้นพินาศไปนะครับท่านอิหม่ามนาววีนะครับได้บอกในหะดีษบทนี้นะครับได้บอกว่ามินกอวาอิดินอิสลาม แปลว่าอะไรครับแปลว่าหะดีษบทนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นกฎ ของอันอิสลามจากกฎต่างๆกฎบทกฎหมายที่เป็นแม่บทของอันอิสลามเหมือนกับอินนามันอามาลุบินนียาตศาสนาแท้จริงการกระทำนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาต่างๆนานางานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาใครที่ หะดีษไอชาที่ผมได้นำเสนอกับพี่น้องหรือหะดีษอันฮาลาลุบัยยินวันฮารอมุบัยยินฮาลาลชัดเจนฮารอมชัดเจนเป็นกฎต่างๆของอันอิสลามที่มาวางเป็นแม่บทไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่กฎหมายที่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายแม่บทนะครับไม่ใช่กฎหมายย่อยกฎหมายลูกอะไรก็แล้วแต่นี่นักวิชาการท่านอิหม่ามนาวีให้ความสำคัญว่าหะดีษนี้คือแม่บทของศาสนาเช่นเดียวกันจากแม่บทต่างๆของอันอิสลามพี่น้องที่เคารพครับนี่คือ ความสำคัญของหะดีษบทนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะมาพูดคุยถึงสาเหตุหะดีษบทนี้นะครับมีที่มาที่ไปของเขาว่าเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์จะได้มาพูดคุยกันในครั้งหน้านะครับกับหะดีษบทนี้หัวข้อเรื่องของเรานะครับเน้นเน้นย้ำกับพี่น้องอีกครั้งในหะดีษบทที่หกนะครับหัวข้อเรื่องคือห้ามซักถามที่มากจนเกินไปและเคร่งครัดจนเกินเหตุนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นหัวข้อของเราอินชาอัลลอฮ์มาเรียนรู้กันกับหะดีษของท่านอบีฮุไรเราะห์ในครั้งต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์กับรายการอันหะดีษอะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮุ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